สวัสดีครับ วันนี้ Facebook ปาเก้เชียงใหม่ได้นำเจ้า Toyota Solana Vios นะครับ คันนี้เป็น Vios ปี 2004 หรือปี 2549 นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 เกียร์ออโต้นะครับ ขับขี่คล่องตัวทางไกลสบายๆนะครับ สีสันรอบคันผมให้ 90%ครับ สวยใสรอบคันนะครับ ภาษี 67 นะครับ ไม่ขาดนะครับ เป็น 1.5S นะครับ VVTi นะครับ Airbag ABS ครับ กระจกไฟฟ้าเบาะกำมะหยี่นะครับ เดี๋ยวพาชมรายละเอียดรอบคัน ภายในและห้องเครื่องแล้วแจ้งราคาและช่องทางติดต่อท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวชมภายในก่อนนะครับ เริ่มจากแผงประตูสวยงามครับ ตะเข็บฝาประตูเดิมทั้ง 4 บานนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำแน่นอนครับคันนี้ครับ ครับผม คอนโซลสวยงามนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ภายในครับ เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงครับ ดูแลรักษาดีมากนะครับ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่น่านั่งน่าขับนะครับ ครับแผงประตูสวยทั้งสี่บานนะครับ แถวหลังก็สะอาดนะครับ เบาะน่านั่งนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ รถสะอาดนะครับคันนี้ครับ ฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านนะครับ มองหาใช้งานไม่ผิดหวังเลยครับผม ครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ เรือนไมล์เป็นดิจิตอลนะครับ เลขไมล์270,000นะครับ ครับผม แอร์ลมแรงนะครับ ปิดครับ เปิดครับ ปิดครับ เดี๋ยวชมห้องเครื่องนะครับ ครับห้องเครื่องสะอาดสวยงามเครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆคันหน้าเดิมๆรถไม่เคยชนหนักแน่นอนครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับคันนี้ครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับผม นิ่งๆเลยครับผม มองหาใช้งานไม่ผิดหวังครับ ครับเดี๋ยวปิดฝากระโปรงแล้วชมรายละเอียดรอบคันกันอีกรอบนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ กับเจ้า Toyota Vios นะครับ รอๆครับคันนี้ครับสีสวยรอบคันนะครับ รถพร้อมใช้งานครับผม มองหาใช้งานไม่ผิดหวังครับ ขับขี่ในเมืองคล่องตัวทางไกลสบายๆแอร์เย็นฉ่ำนะครับ รถอยู่สันทรายเชียงใหม่ครับ สนใจต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ ช่องทางติดต่อ 0894317199 นะครับ ราคา 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อ 0894317199 นะครับ หรือแอดไลน์ 0894317199 นะครับ หรือติดต่อซื้อขายที่ Facebook ปาเก้เชียงใหม่นะครับ สวัสดีครับ